สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราจาก STMD นะครับ ก็วันนี้เรามารวมตัวกันถ่ายโปรไฟล์ใหม่ครับ ตั้งแต่ต้นปีเลย นะ
ถ่ายโปรไฟล์ใหม่แสดงว่าต้องมีอะไรใหม่ๆมาฝากเรา
ต้องมีอะไรใหม่ๆแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นน้องใหม่ พี่เก้าคนใหม่
เออ
แล้วก็อะไรใหม่ๆแน่นอนนะ ก็ฝาก ลูกค้าทุกๆคนนะฮะ ช่วยเลือกน้องๆไปทำงานกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ขายเร็วมาก
ก็เจนใหม่นะครับ ก็เป็นการถ่ายโปรไฟล์ครั้งใหญ่ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
ติดตามได้ทางไหนคะของคะ
ครับช่องทาง STMDTHAILAND เลยครับ
เป็นไงคะวันนี้พี่เก้านำทีมน้องๆถ่ายโปรไฟล์ตั้งแต่กี่โมง
ตื่นเต้นดีครับ ตื่นเต้นดีฮะน้องๆจริงๆน้องๆมาตั้งแต่ตี 5แล้วเนาะ
ใช่
ใช่ส่วนผมนัดเป็นแบบช่วงบ่ายใช่ฮะเพราะว่าถ่ายน้องๆกันก่อน ผมเป็นมืออาชีพอยู่แล้วไงก็แบบว่า มาถึงแล้วแบบปั๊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 บเสร็จเลย
ไม่ได้มาเป็นตัวอย่างให้น้องๆสิ
จริงๆน้องๆไม่ต้องการตัวอย่างนะครับน้องๆเก่งกันอยู่แล้วผมไปแอบดูรูปมาน้องๆเก่งกันมากครับคือคุยกับพี่ช่างภาพเขาก็บอกว่าแป๊บเดียวอยู่แต่ละคน ครับ
ก็วันนี้ถือว่า คนเยอะเนาะเพราะว่า
เยอะมากฮะ
ด้วยทีมงาน STMD ก็
ครับผม
เฟ้นหาน้องๆมา <laughs> เยอะมากขึ้นทุกปีครับก็
เยอะมากฮะ
น้องๆก็น่ารัก แล้วก็พี่ๆทีมงานก็น่ารักกันทุกคนครับผมวันนี้ก็เลย บรรยากาศก็เลยดูอบอุ่น
ครับผม
ครับ
เก้ากับพี่บอสจะช่วยพี่ดูน้องๆนะคะ
ก็อาจจะช่วยอะไรได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ก็จะพยายามทำเต็มที่ฮะก็แบบว่ามีน้องๆมาถามบ้างแบบว่าทำยังไงดีพี่เก้าทำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็แบบ ถ่ายไปเลยพี่ๆตากล้องทุกคนพี่ๆทีมงานทุกคนแบบว่าคนกันเองอยู่แล้ว ก็รู้จักกันมานานก็แบบว่าก็ขายความเป็นตัวเองฮะ ใช่ไม่ต้องแบบว่าคิดเยอะหรืออะไรฮะ ครับ
เรียกได้ว่าปีนี้ มี น้องๆใหม่ๆให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งหลายคนเลย
ใช่ฮะบอกเลยว่าแล้วก็น้องๆหลายคนเนี่ยก็ มีงานรออยู่แล้วมีลูกค้าแบบว่าเลือก <laughs> ใช้คำแปลกๆนะว่า <laughs> มีแบบว่ามีแบบลูกค้ามีผลงานแบบว่ารอ on air อยู่แล้ว ครับผม
มีใครที่พูดได้บ้างแล้วนะคะ
นี่เลยฮะซ้ายมือขวามือผมฮะ
ครับผม
ขายงานหน่อยขายงานหน่อยเดี๋ยวเผื่อได้เพิ่ม
ก็ปีนี้ก็มีซีรีส์นะครับเป็น Boy Love นะครับผมก็คู่กับคัทนะครับผม เรื่อง Lottery Doctor ครับอาการเป็นยังไงไหนบอกหมอนะครับก็จะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ คาดว่าปีนี้ได้ชมกันแน่นอนครับผม
ครับส่วนดอลลาร์นะครับ น่าจะมีซีรีส์เร็วๆนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ มีซีรีส์เร็วๆนี้นะครับ
ผมฝากน้องๆทุกคนด้วยครับ แล้วก็จะบอกได้ไหมพี่วุฒิว่ามี ใช่มีโปรเจกต์ T-Pop ด้วยปะ เอ้ย
เราตลก มันก็ต้องต่างเดียว
ไม่ก็ด้วยปะก็คือใช่ไหมผมก็ไม่รู้ไง ได้ยินมาจาก แถวๆนี้
โปรเจกต์พี่ว่าควรมีใหม่ของวงนี้ไหมคะ เออ
อะไรนะครับ
พูดแล้วพูดแล้ว
อ๋อเราจะมี T-Pop ด้วยครับผมเมื่อกี้
พี่เก้าใช่ไหมคะ
ใช่ฮะฮะ ก็ผมคงเต้นไม่ไหวแล้วฮะ ถ้าไปทำด้วยกับน้องๆอาจจะเป็นแบบเมนร้องแทน คุยกับพี่ๆฮะฝากน้องๆด้วยครับ
แต่ว่าที่ค่ายจะมีทั้งงานเพลงแล้วก็งานแสดง
ครับผมใช่ครับ
งานต่างๆโอเคค่ะงั้นฝากพี่เก้าพี่เก้าเป็นตัวแทน ฝากน้องแล้วก็ฝาก ค่ายดีค่ะ
ครับผมก็ในฐานะตัวแทนของ STMD นะครับก็ขอฝากน้องๆทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มารวมตัวกันถ่ายโปรไฟล์ต้นปีใหม่แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับของน้องๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นฟู้ดซับหรือว่าสิ่งของอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเนี่ยก็แบบรู้สึกดีใจมากๆเลยนะก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมฝากน้องๆทุกคนไว้ด้วยนะครับ ฝากพี่ก้าวไว้ด้วยนะครับ
เปิดค่ะ